สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาแกงผักขี้เหล็กกันเนาะจ้ะเนาะ อ่า แกงผักขี้เหล็กของเราวันนี้เราก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ น้ำใบย่านางเราก็คั้นไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ส่วนผักขี้เหล็กที่ต้มไว้ก็ต้มสุกแล้วจ้ะ ตำเรียบร้อย ตำสักหน่อยนะจ้ะ แล้วแต่ใครชอบละเอียดมากละเอียดน้อยเนาะจ้ะ ก็มีวันนี้เราจะใส่ดักแด้ แล้วก็ตัวแมงจิป่ม สองอย่างจ้ะ ดักแด้กับแมงจิป่มเนาะจ้ะเนาะ เห็น น่ากินไหมคะเนี่ย แล้วก็ เครื่องพวกผักแล้วก็มีผักชีต้นหอม แล้วก็ใส่ผักขะแยงจ้ะ มีผักขะแยงด้วยจ้ะเนี่ย ใส่ผัก แล้วก็เครื่องปรุงก็น้องก็จะตำแค่ตะไคร้กับ <coughs> พริกเนาะจ้ะเนาะ ใครชอบหอมกระเทียมก็ตำใส่ได้เลยเด้อจ้ะเด้อ ก็มีรสดี แล้วก็มีใบมะกรูด มีน้ำปลาร้าจ้ะ ส่วน บ้านน้องนะจ๊ะก็จะเอาลงเลยเนาะจ้ะเนาะ ไม่รอให้หม้อเดือด ผักเราก็จะคนลงใส่น้ำใบย่านางค่อยตั้งไฟจ้ะ สูตรใครสูตรมันสไตล์ใครสไตล์มันเนาะจ้ะเนาะ อย่าว่ากันจ้ะ นี่ก็เอาลงใส่ก็คนเรียบร้อย ส่วนใบผักขี้เหล็กที่ต้มอ่ะ ใครชอบละเอียดก็ตำละเอียดเด้อ น้องก็ไม่ชอบละเอียดมาก น้องก็ชอบประมาณนี้จ้ะ ก็เลยจะตำประมาณนี้จ้ะ ส่วน แมงจี้โป่มกับดักแด้นี่น้องก็จะเอาไปคั่วไฟก่อนนะจ๊ะ คั่วให้มันหอมๆนิดนึงจ้ะ น้ำมันมันน้อยไอ้ตัวดักแด้อาจจะแตกนะนะ ถ้าเขาทอดขายเขาก็ใส่น้ำมันเยอะเทลงไปมันก็ลอยก็จะเป็นตัวๆอยู่นะจ๊ะเนาะ <laughs> อันนี้เราทำเองก็ใส่แบบน้ำมันนิดนึงคั่วพอให้มันหอมจ้ะ ส่วนหม้อ แกงผักขี้เหล็กเราก็จะเอาตั้งไฟให้มันร้อนนะจ๊ะเนาะ ค่อยมาปรุงกันใส่พริกไปก่อนจ้ะ ตามด้วยด้วยรสดีจ้ะ แล้วก็ปลาร้าต้มสุกใส่นะ ก็ ถ้าชอบก็ทำตามได้เด้อจ้ะ บ้านน้องก็ทำง่ายๆสไตล์บ้านๆจ้ะ ชอบใครชอบมันจ้ะ ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเด้อจ้ะ ที่จริงบ้านน้องชอบใส่ผิวมะกรูดด้วยจ้ะ แต่มันไม่มีเนาะ ก็เลยใส่แต่ ใบมะกรูดแทน บางบาง บางบ้านเขาอาจจะตำผักขี้เหล็กจนละเอียดเลยนะจ๊ะเนาะอันนั้นก็คือชอบใครชอบมันนะจ๊ะเนาะ น้องก็ตำแบบนี้แหละจ้ะของบ้านน้องชอบแบบนี้ หม้อเราก็ได้ได้ที่แล้วจ้ะน้องก็จะมาใส่ต้นหอมกับผักชีลาวจ้ะ มันไม่มีหนังวัวก็เลยมาเอาจิ้งหรีดกับจิโปบใส่นะจ๊ะเนาะมันก็ใส่ได้ทุกอย่างเลยจ้ะ ใส่เนื้อหมูใส่ ใส่หมูสามชั้นก็ได้จ้ะใส่หนังวัวถ้ามีแล้วแต่มันมีเนาะจ้ะเนาะของน้องวันนี้หนังวัวมันไม่มีก็ บ้านน้องก็ซื้อดักแด้นะจ๊ะ กับจิโป่มมาใส่แทนจ้ะ ใส่ตามด้วยผักขะแยงเนาะจ้ะเนาะ ตามด้วยจิโป่มกับ ดักแด้เนาะจ้ะนะ บ้านน้องเขาเรียกดักแด้เนาะจ้ะเนาะ น่ากินไหมคะ ถ้าเผื่อดูถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ้านน้องนะจ๊ะหน่อยเด้อจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้จ้ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เนาะจ้ะเนาะน้องกับพิธีกรก็จะตามไปให้กำลังใจ เจอกันวิดีโอต่อไปจ้ะ สวัสดีค่ะ